จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นใหม่นะคะท่านผู้ชมหนึ่งตัววิ่งบนนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักสิบล่างนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สามสองครั้งนะคะท่านผู้ชมเอาหลักสิบล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สามสองครั้งนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะหลักสิบล่างนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะท่านผู้ชม จากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าห้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสามเก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลขเก้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามเก้าห้า จากเรารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะคะได้เก้า เก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนสามศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างเลขเก้า เก้าบวกสองนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลขสามนะคะท่านผู้ชม ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนหกศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลขสามนะคะท่านผู้ชม เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบล่างนะคะเลขสาม สามบวกศูนย์ สองครั้งก็ได้สามนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นสามนะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าสามแปด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลขสามนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนห้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลขสามนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกห้าสามแปดนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกห้าสามแปดนะคะวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักสิบล่างนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ สองครั้งนะคะก็ได้เจ็ดนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นเจ็ดนะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมหนึ่งตัววิ่งบนนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเดียววิ่งบนในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ